ลูกหลานอยู่ในความสงบ เออ ฝน ฝนมันตกเห็นแก่หนาอีหลีได้ บาหาหลวงพ่อไปฝนมาตกบาหาหลวงพ่อมาหรือทำท่าฝนตกเนี่ยวะ พญาแถนเห็นแก่หนาวะ ตกก็ตกบ่ไหลต่างหากคนออกไป ตกพวกมาล้อมแหลมเนี่ย ตามปกติเนี่ย เวลาเราเสร็จงานนะไม่เกินเจ็ดวันนะฝนต้องเทล้างขี้ตีนเหมือนกันเลย เอออันนี้ หลวงพ่อไปก็ฝนทราบข่าวว่าตกจะตกขนาดนี้แล้วเนี่ย ตกน้อยนึงมันไป ลงมากกับพอลงมากหลวงพ่อมากกับตกให้เห็นอีกหน่อยหนึ่งวันเมื่อนี้ วันนี้เหมือนกัน <laughs> ตก บอกตกพอดินลายเนี่ย <coughs> ดินไม่เปียกอีกต่างหาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันแรมแปดค่ำเป็นวันพระนะลูกหลานนะวันนี้นะ วันแรมแปดค่ำปีมะโรง พระในวัดของเราสามสิบสองรูป วันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะ แรมแปดค่ำเดือนสามปีมะโรงนะ ผู้ใดถึงวันนี้ก็ให้สมาทานศีลห้านะลูกหลานนะ ศีลห้าศีลอุโบสถศีลแปด พอถึงวันมาแล้วก็ จะได้อย่าให้ได้บอกกันถึงเวลาเวลา ก็รักษาศีลปฏิบัติ เพื่อเราสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจของเรา เราสร้างบารมีเพื่อใจของเรารักษาศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เป็นผู้มีศีล เจ็ดวันแปดวันครั้งหนึ่งก็ยังดีสรุปแล้วก็คือแปดวันอาบน้ำหนหนึ่ง แปดวันชำระกาย ชำระใจครั้งหนึ่งสำหรับกายวาจาให้ครั้งหนึ่ง กายก็คือการกระทำไม่ทำความชั่วเสียหาย ในศีลห้าและในศีลแปดนั้น ใจของเราก็อยู่ในกรอบอยู่ในความสงบอยู่ในความนิ่ง ไม่พะวักพะวน ในหน้าที่การงาน ทำให้พักจิตพักใจซะก่อนสักวันหนึ่ง พักกายพักใจ ถ้าหากว่าพวกเรา วัน วันพระนี่ไม่ได้แล้วหลวงพ่อเพราะทำการทำงาน เราเอาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้นะ วันอาทิตย์รักษาศีลซะ เหมือนกับรักษา วันพระอย่างนี้นะ วันไหนก็ได้ทั้งหมดวันประกอบคุณงามความดี วันไหนก็จับ ไฟก็ร้อนจับน้ำแข็งก็ร้อนอย่างที่หลวงพ่อเคยพูดเคยกล่าวนั่นแหละ เพราะนั้นพวกเรา ควรจะทำคุณงามความดีเจ็ดวันแปดวันสักครั้งหนึ่ง ก็เป็นเครื่อง สำรวมกายวาจาถ้าไม่มีวันจะเลยก็ไม่ได้นะลูกหลานทะเลถลายถลำถลกถลอกปอกเปิกไปเลย เลยไม่มีวัน เอ่อไม่มีวันคุณงามความดีมีแต่วันมีแต่วันความเลวทั้งหมด มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกัน น่าจะมีวันคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจของพวกเราบ้าง พวกเราได้เกิดมาในพบพระพุทธศาสนาถ้าเราพิจารณา ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่า ศีลธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นมีคุณค่ามีประโยชน์จริง นะเราก็ควรปฏิบัติตามนะ ไม่ใช่ว่าพิจารณามีคุณค่าประโยชน์จริงอยู่แต่ไม่เอาอันนั้นแปลว่าผู้ มันก็เปล่าประโยชน์เหมือนกันนะ หลวงพ่อได้ออกจากวัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะลูกหลานนะ วันที่ยี่สิบสี่ ก็เป็นที่รู้กันพวกเราทำบุญ วันมาฆบูชาแล้วก็เป็นวันทำบุญทำบุญรวมญาติ แล้วก็ฉลองกำกำแพง ถนน ที่ศรัทธาญาติโยมถวายมาก่อน โอ้หมดไป สร้างไปหมดเกือบ สิบเจ็ด ล้านกว่าๆเหมือนกันนะ ถนนหนทาง แต่วันนี้ก็นี่ละต่อไปก็ มีอะไรก็จะฉลองไปเรื่อยๆเหมือนกันละ เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้มีอุปการะคุณ ที่ล้มหายตายจากไปวันที่สิบสี่ที่ผ่านมากับพี่น้องศรัทธาญาติโยมล้นหลามในวัดของเรานะ โรงทานก็ ร้อยสามสิบกว่าโรงทานเกือบร้อยสี่สิบโรงทานนะ พอเสร็จแล้วหลวงพ่อไปตอนบ่ายนะลูกหลานไปพักที่ถ้ำกลองเพลวันที่ยี่สิบสี่เอ้ยวันที่ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้าหลวงพ่อพักถ้ำเพลดินที่ยี่สิบหก ก็ไป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดท่านเฉลิม ที่หนองวัวซอ วัดอินทวาย ถ้าพวกเราติดตามเฟซก็คงจะเห็นนะวันนั้นนะ แล้ววันที่หลวงพ่อก็คิดว่าจะกลับมาวันที่ยี่สิบหกเหมือนกันนะ กลับมาที่โอ้ไม่ได้กลับมาเลยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ไปอีก ยี่สิบเก้าจะได้เดินทาง ลงกรุงเทพแล้วไปเชียงใหม่ แต่จะต้องไปแต่เช้าอีกต่างหากวันที่ยี่สิบเก้า เพราะว่า เครื่องบินเครื่องบินไม่ตรงเวลาเครื่องบินออกไปแต่เช้านะ แต่ ก็เลย จะลงไปกรุงเทพซะก่อนยังค่อยกลับขึ้นวกขึ้นไปเชียงเชียงใหม่ ก็เลยทำให้ เสียเวลาช้าไป ก็เลยไปฉันที่ถ้ำกลองเพลสามวันนะลูกหลานนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พักที่ถ้ำกลองเพล จากนั้นก็บิณฑบาตชั้นเช้ายี่สิบเก้าก็เดินทาง ลงกรุงเทพแล้วก็ขึ้นเชียงใหม่ไปถึงเชียงใหม่ก็ใกล้ค่ำพอดี พอไปคอยอยู่ที่สนามบินดอนเมืองก็จะเป็นเกือบสองชั่วโมง จากนั้นขึ้นไปเชียงใหม่ก็ไปพัก ที่บ้านของโยมที่เขามีเป็นรีสอร์ทด้วยในป่าเงียบสงบมากๆเหมือนกับวัดป่าเลยล่ะ เหมือนกับวัดป่าเลย มีกุฏิเป็นหลังๆได้พักโดยกันแต่พระ ห้ารูป ที่ท่านรัตนะท่าน อาจารย์พระครูจำรัด แล้วก็พระของวัดเราอีกสององค์ สรุปแล้วคือเก้าองค์เอาพระจากจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระเจดีย์วัดเจดีย์หลวงวัด หลวงปู่เปลี่ยนวัดหางดง รวมแล้วเก้าองค์ไป นิมนต์ไปฉันอยู่ที่สถสนามบิน สนามบินจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ว่าท่าน นั่นน่ะผอ.ผู้นั่นน่ะ สนามบิน แต่ท่าอากาศยาน เชียงใหม่นิมนต์โอ้ พี่น้องมาใช้บาตรกันเยอะเหมือนกันนะวันนั้นนะ หลวงพ่อก็ถามถามพนักงานไปเท่าไหร่นะท่าน ในท่าวะ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าครับโอ้สี่ร้อยกว่าคน แต่ก็มีท่านผู้ว่าราชการท่านนิรัตน์ ท่านนิรัตน์ก็มาใส่บาตรด้วยวันผู้ว่าพวกเราไปแล้วก็ท่าน ประธาน ศาลหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามตลอดท่าน ไปจากหนองบัวลำพูเรา ท่านก็ติดตามมาทั้งสนามบินแล้วก็ไปที่ศาลของท่านด้วย วันที่ยี่สิบ วันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ย ทาง ร้านค้าขายวัสดุก่อสร้างกับปุ่มกลุ่มคณะ ท่านก็เป็นพิพากษาสมทบ เป็นประธานพิพากษาสมทบเป็นคุณโยมผู้หญิงนะ ก่อนนิมนต์ไปฉันที่ร้าน ร้านเหมือนกับร้านโกบนเฮาส์เลยนะขายอุปกรณ์การก่อสร้างโอ้ร้านใหญ่ ก็ศรัทธาญาติโยมไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นร้านคล้ายๆกับ เขาก็เกรงใจร้านพอร้านไม่ได้เชิญพี่น้องประชาชนนะ หลวงพ่อก็ฉันพระเก้ารูปเหมือนกัน พอฉันเสร็จแล้วก็ขึ้นกลับมานะลูกหลานกลับมาเมื่อวาน พอมาแล้วก็ทราบ ข่าวเหมือนกันนะ ว่าจะไป ที่ไหน ก็เลยกลับมา ว่าจะว่าที่แรกว่าจะไปพักถ้ำกองเพลเนี่ยโอ้ไม่ได้หลายวันเกินไปว่ะ ก็เลยกลับมาเพราะว่ามีการประชุมประชุมทางออนไลน์ด้วยนะเมื่อในวันนี้นะ ประชุมมูลนิธิ คล้ายๆว่าจัด ประชุมมูลนิธิ คือว่าทั่วประเทศลักษณะอย่างนั้นที่ไหนมีมูลนิธิ จะได้ไปให้ชี้แจงให้กับ กลุ่ม พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่มูลนิธิประชุมพิพิธภัณฑ์ ที่แต่ละแห่งละแห่ง แต่ในของหลวงตามหาบัวของเรามัน ถึงจะเกิดใหม่ก็จริงอยู่ แต่ก็ให้ความเขา ทางพิพิธภัณฑ์เขาให้ความใส่ใจสนใจเหมือนกันก็เชิญให้หลวงพ่อไป บรรยาย เกี่ยวกับเรื่องพิพิธภัณฑ์ทางออนไลน์ หลวงพ่อ หลวงพ่อมีภาระอยู่ในป่าดงพงไพ่ตั้งแก่เฒ่าชราแล้ว ก็เลยมอบให้พ่ออนันต์ พ่ออนันต์เป็นผู้ รู้เรื่องไม่แพ้หลวงพ่อนะเพราะติดตามงาน หลวงตามาโดยตลอด หลวงพ่ออนันต์เป็นผู้รู้เรื่องดี หลวงพ่อก็เลยมอบเอกสาร ให้พ่ออนันต์เป็นผู้ บรรยายแทนหลวงพ่อนะ ประมาณสิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกามั้ง สิบหกนาฬิกาวันนี้นะ นี่ก็เราเราก็เก่าให้ลูกหลานได้ฟังนี่แหละศาสนกิจของหลวงพ่อนะ ไปได้ไปไปหลายๆแห่ง แต่ที่ยังไงก็ วัดของเราก็คือ วัดของเรานะ่ะ ให้พระเณรทั้งหลายอยู่ในความเงียบสงบ พอเราได้ยินได้ฟังมาแล้ว หลวงพ่อแนะนำสั่งสอน แต่ละวี่แต่ละวัน ไม่รู้ว่าเทปไม่รู้ว่าหนังสือ ธรรมเทศนาของหลวงตาก็อยู่ในสถานีวิทยุ วิทยุของเราก็ได้แจกให้อยู่วิทยุน้อยเพื่อจะฟังธรรมเทศนาของหลวงตา ให้พวกเราใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ เราก็พร้อมที่จะค้นคว้าศึกษา เรียนรู้ได้ ในห้องสมุดธรรมะก็มีแต่ถึงใจ ถึงยังไงหลวงพ่อก็ไม่ให้ ศึกษาค้นคว้าจนหัวปักหัวปั๊ม จนไม่ได้ภาวนาจะเลยหลวงพ่อเน้นเรื่องภาวนาเป็นหลัก เรื่องปริยัติมันก็เป็น เพียงแผนที่เท่านั้นนะ ไปเกาะแต่แผนที่ไม่ได้เดินเฉลย มีแต่เรียนแต่แผนที่อย่างเดียว เอาผมเรียนแผนที่จบซะก่อน จึงจะเดินวิปัสสนาเดี๋ยวตายก่อน <laughs> ตายก่อนก็เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ที่จะเดินสู่มรรคผลนิพพาน ถึงอย่างไงการก้าวเดินไปทีละก้าวก็คือ ดีกว่าที่จะเรานั่ง นั่งอยู่ดูแผนที่ทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปี แต่ว่าการเดินของเรานะ ก้าวเดินปฏิบัติ ไปเรื่อยอันนั้นจะมีประโยชน์มากกว่าที่การนั่งดูแผนที่ ถ้าดูแผนที่พอประมาณรู้แผนที่พอประมาณแล้วนะ เราก็พยายาม เดินทาง วิปัสสนาปัญญา เดินสมาธิไปภาวนาไป เร่งความภาคความเพียรไปอันนั้น จะเกิดประโยชน์ ใน ชีวิตประจำวันของพระกรรมฐานอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนั้นพาเณรลูกหลานทุกองค์นะ ถึงหลวงพ่อจะอยู่หรือไม่อยู่ ก็ให้ถือเหมือนเสมือนเก่า เหมือนกับหลวงพ่อไปที่ใด หลวงพ่อหนีจากวัดจับไฟไปร้อน <laughs> อย่างนั้นใช่ไหม แต่หลวงพ่ออยู่จับไฟร้อนอย่างนั้นใช่ไหม มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น หลวงพ่ออยู่แล้วไม่อยู่ ทำคุณงามความดีก็เป็นคุณคุณงามความดีวันยังค่ำถ้าทำความชั่วเป็นวันชั่วความชั่ววันยังค่ำอีกเหมือนกัน เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านให้เชื่อมั่นในตนเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำของตนเองให้สร้างบุญสร้างกุศลให้สร้างคุณงามความดีเข้าสู่ตนเอง ให้ให้มีสติอยู่กับตนเองตลอด อย่างหลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ที่ท่านได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลแล้วนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัส กล่าวเตือนบอกกล่าวภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าหากว่าพวกเธอ ท่านทั้งหลายมีศาสนาอื่น ศาสนาอื่น นอกศาสนา ถ้าจะถามเขาถามมาว่า พระพุทธเจ้าพอดีพระอรหันตสาวกผู้ได้สำเร็จมรรคผลแล้วนะ ท่านอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร วิหารธรรมคือคือเป็นเครื่องอยู่ทางด้านจิตใจวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ทางด้านจิตใจ อยู่โดยวิหารธรรมอะไรให้พวกเธอท่านทั้งหลายตอบได้เลยว่า พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต สาวก ท่านผู้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานนะเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ท่านอยู่ด้วย อารมณ์อานาปานสติ อานาปานสติคืออยู่ในอารมณ์กำกำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกนี่แหละ เป็นวิหารธรรม พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก อันนี้ท่านพูดชัดเจนนะ เพราะนั้นพวกเราเป็นสาวกก็เถอะนะก็ต้องต้องเดินตามแนวแถวพุทธะที่ท่านวางไว้ อยู่ด้วยวิหารธรรมอยู่ด้วย อารมณ์ อารมณ์ กายคตาสติ อารมณ์อานาปานสติ คือมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองตลอดนั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุด สำหรับ พวกเราที่เป็นนักบวชนักบวชที่เป็นฝึกในการฝึก เรื่องจิตภาวนา ไม่ใช่เออระเหยลอยลมอยู่เป็นวันกินเป็นวันไม่ได้นะ เมื่อกี้เนี่ยไปส่องดูบาตรพวกเราตักอาหารตักมากเกินไปลูกหลานนะ ทำให้เสียอาหาร แต่ให้มากเกินไปพอประมาณก็น่าจะเพียงพอไม่ให้พวกเรา ประชุมหารือกันเถอะนะดูดูอาหาร เออถ้ากินถ้ากินหมดเราไม่ว่าเลยนะถ้าฉันหมดเราไม่ว่าเลยถ้ามันมากหรือไปก็เนี่ย เออดูดูแล้วมันก็เสียของเหมือนกันนะ อันนี้ก็เราเล่าเก่าๆเป็นแนวความคิดให้พาลูกพาหลานทุกคนได้ยินเหมือนกันนะ เอาตอนนี้ไป รับพรนะทีนี้นะ แต่หลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้วันนี้นะ พอหลวงพ่อนานๆได้มา <laughs> ไม่ได้พรให้ลูกให้หลานฟังหลายวันแล้ว วันนี้หลวงพ่อจะให้พรองค์เดียวนะ <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะถามณิโชติ ระสูยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา